เสียภาษีค่ะอาจารย์ ถึงสิงหาคมปี 2568 แล้วก็เกษียณจากบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง แต่ปรากฏว่าเขาได้รับสิทธิ์คนละครึ่ง plus เนี่ยค่ะ แค่ 2,000 บาท ทำไมเขาไม่ได้ 2,400 บาท
คุณยื่นแบบรายการแสดงการเสียภาษีปี 67 หรือเปล่า ประเด็นอยู่ตรงนั้น ไม่สำคัญ อันนี้มันคุณโดนหักหน้าที่จ่ายปี
ค่ะ
68 มันต้องยื่นปี 69 นู่นไม่เกี่ยวเลยปี 67นะคุณยื่นหรือ เดือนมีนาคม 2568 คุณไปยื่นแบบรายการแสดงการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาภงด9091
ค่ะ
หรือเปล่า
เดี๋ยวเอา
หรือแม้แต่คุณยื่นช้า
ค่ะ
ถ้าคุณยื่นภายในวันที่ 30 มิถุนายน 2568 คุณก็ได้ ไม่เกี่ยวกับที่คุณไปยื่นปี 61 62 63 64 65 66 ไม่เอามาคิด
ค่ะ
เนี่ยแค่นี้
เดี๋ยวก่อนเอาให้ชัดๆเลย เดี๋ยวก่อนนะนุ่นจะค่อยโฟกัสคำนะคะ โดนหักภาษีณที่จ่ายโดยธนาคาร เราอะจะไปแจ้งกรมสรรพากรได้ยังไงอาจารย์ เพราะคิดว่ากรมสรรพากรเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเราเสียภาษี
คนละเรื่อง
ฟังจากรายการฟังหูไว้หูตอนต้นสัปดาห์ ถึงได้รู้ว่ามันแตกต่างกัน <laughs> ต่างกันยังไง
ถูกหักภาษีณที่จ่าย
ค่ะ
คุณก็มีหน้าที่เอารายได้กับภาษีที่65ที่จ่ายเนี่ยเอาไปแจ้งกรมสรรพากรก็คุณไม่ไปแจ้งก็คือคุณไม่ยื่นแบบรายการแสดงการเสียภาษี
ค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องแยกให้ออกว่าเราเป็นผู้เสียภาษี และเราได้ยื่นภาษีหรือเปล่า
เราคนมีรายได้ถูกหักภาษีณที่จ่าย
ค่ะ ค่ะ
แต่เราไม่ได้เป็นคนยื่นแบบรายการแสดงการเสียภาษีมึงระวังให้ดีถ้าเกิดมันเยอะๆจะโดนเรียกภาษีสอบย้อนหลังเอา
อ่วมเลยนะคะ